สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางจีนภาคบ่ายนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 12 พฤษภาคมนะครับ ก็สำหรับจีนบ่ายของท่านตัวเปิดที่ 13221 นะครับ 13221 ครับ ก็เมื่อเช้าเด้งบนล่างตรงๆไปแล้วเนาะ เมื่อเช้าหุ้นเมื่อเช้านี้เจาะทุกหุ้นนะครับ บ่ายขอให้ความต่อเนื่องมาถึงบ่ายแล้วกันนะครับ บ่าย 13221 ผมทันตัวเปิดตัวนี้นะครับเด่นสุดที่จับได้ชอบ 3 ครับ วิ่งบนลูกล่าง 3 นะครับ วิ่งบนลูกล่าง 3 เนาะ เลขที่ผมจะวางถ้าถูกใจท่านนะครับ ตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ และถ้ามีโฆษณาครับ ในแต่ละคลิปรบกวนดูให้ผมด้วยนะครับเนาะโฆษณาการดูโฆษณาครับ และการดูคลิปทั้งคลิปเป็นการสนับสนุนช่องง่ายๆนะครับเนาะ บางครั้งไม่ต้องขอบคุณกันนะครับ แค่ดูโฆษณาให้ผมอะแค่ดูทั้งคลิปจบเนี่ยก็ดีใจนะเพราะรายได้มาจากการดูโฆษณาหลักๆเลย แล้วก็ดูทั้งคลิปนะครับ เวลาที่สะสมไปนะครับ เนาะครับยังไงช่วยดูกันด้วยนะช่วยดูกันด้วยครับ ช่วยสนับสนุนกันด้วยครับ ในทุน3ครับวิ่งบนรูล่าง3ครับ3 4 1 9ครับ ถูกใจจัดแล้วกันนะครับ เมื่อเช้าใครเด้งไว้แล้วบ่ายเบาๆหน่อยกัน3 4 1 9 3 5 1 8 3 7 1 6แล้วก็00ครับ แล้วก็00ครับ มัด0เข้าไปครับ3ตัวครับตอง0 0 3 4 0 3 5 0 3 7 0 1 9 0 1 8 0 1 6นะครับ อย่าลืมนะครับ00ไปด้วย บ่าย2 โมงลุ้นผลกันครับ